สวัสดีครับ ทุกคนเห็นเรือไหมฮะ ยาวลึบลึบเลย ผมว่ามีห้าสิบลำได้อะ คือเป็นเรือประมงท้องถิ่นฮะ เขาบอกว่าการประมงพื้นบ้านนะ ตรงนี้เป็นหาดจอมเทียน เออเขาก็จะมีตาชั่งนะ ทุกอันนี้พร้อมขายขึ้นมาปุ๊บขายเลย อ่า ตอนเนี้ยเขาเอาไปวางไว้ละ เป็นเหมือนรอบดักปลา อ่า เป็นปลาทะเล เสร็จแล้วประมาณตีสามนะ เขาจะออกไป เก็บไปจับ อ่า ที่เขาดักไว้ เก็บขึ้นมาประมาณตีห้าเรือจะเข้า ประมาณหกโมงเนี่ยเริ่มขายแล้วเขาบอก เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารทะเลโซนเนี้ยราคาดีไหมอ่า น่ากินหรือเปล่า คือข้อดีคือมันสดนะนะเพราะออกตีสามขึ้นมาขายหกโมง ก็ถือว่าน่าสนใจ เราจะพามาดูพรุ่งนี้เช้าว่าเป็นยังไงกัน โอเค ติดตามพรุ่งนี้เป็นยังไง
สวัสดีครับ ก็ เช้าแล้ว แล้วก็แอบสายด้วย ตอนแรกว่าจะพาไปตีห้าแล้วหกโมง แต่ว่าตื่นไม่ไหวฮะ เพราะว่า ตื่นตีห้ามาสองวันละ วันนี้ก็เลยถือโอกาสตื่นสายเลย เจ็ดโมงแล้วแต่ผมแอบดูเมื่อกี้มองจากนี้ไปจะเห็นเขาเริ่มวางขายกันอยู่ แต่เราไม่ได้เห็นตอนที่เรือขึ้น เรือขึ้นตีห้า แต่ก็จะพาไปดูว่าอาหารมันสดไหม แล้วก็ราคามันถูกหรือเปล่า เพราะตรงนี้มันก็มีตรงเป็นหาดจอมเทียนเนาะ ปกติเราจะไปซื้อตรงลานโพเนาะ อันนั้นจะเป็นตลาดสดที่เป็นอาหารปลาทะเลโดยเฉพาะเลย คนจะไปซื้อเยอะ คนรู้จักเยอะ ตรงนี้คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นที่เรือเล็กขึ้นมาเลย หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ไง ไม่ให้คนพื้นที่ พี่เตยก็ทำหน้าแบบว่าอะไรของเธอ คนไม่ใช่ คนพื้นที่จะรู้จัก แต่ว่าอย่างคนอย่างพวกเราก็จะไปซื้อที่ตลาดลานโพไง เออ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะพาไปดูห้องอาหารตอนเช้าว่า โรงแรมราคา พันสองร้อย บาทเนี่ยพร้อมอาหารเช้า อาหารดีไหม เหมือนที่เมืองจีนหรือเปล่า ที่แบบ เฮ้ย ราคาพันกว่าบาทใช่ไหมวันนั้นอะ เออ ก็มีอาหารเช้าให้ อันนี้ก็พันสองเขาก็บังคับว่าเฮ้ยกินอาหารเช้าเราด้วยนะ แล้วเราไปดูกันว่าน่ากินหรือเปล่า โอเค go ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเห็นนะ เป็นตลาดมาละ ภาพชัดอยู่เนาะ เมื่อกี้มันฝ้าขึ้น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรขายแถวๆเฮ้ย เรือกำลังเข้าพี่เตย ยังไม่วายนู่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีเรือเข้าอยู่ พี่เตยว่าตลาดวาย เรือกำลังเข้าอะ โชคดีนะ โอ้ เรามาพอดีฮะ มาพร้อมแดดนะ เจ็ดโมง ตอนแรกเขาบอกเรือเข้าตีห้า สงสัยคนเรือเมื่อคืนสงกรานต์น่าจะเมาหน่อย <laughs> ออกไปเก็บชา <laughs> พอดีกับเราตื่นสายนะ อันนี้คือเข้าข้างตัวเอง <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการประมงพื้นบ้านฮะ ตรงนี้คือหาดจอมเทียนนะ
ขอไปถ่ายเรือตรงนู้นก่อน
พี่เตยลองแพนดูฝั่งนี้เขาก็มีแบบ เนี่ยฮะไอ้ช้าไอ้ช้า ก็เขาก็มีแบบนั่งได้ มีบานาน่าโบ๊ท มีเจ็ตสกีนะ ตรงนี้ก็เป็นขายปลา
ชอบแล้วนะ แต่มันจะรู้สึกเก๋ ไม่ชอบ ไม่ใช่อ่ะก็ถึงบอกไงถ้าลูกค้าไม่ใช่คนที่นี่แล้วไปกินที่อื่นจะบอกว่า
อ๋อ อันนี้ปลาหมึก
อืม
อืม อรรถรสมันต่างกันเลย
ก็มีบางส่วนกำลังหาอยู่ ปลดตาข่าย ปลดรอบอยู่ ก็คือฝั่งเนี้ยปลดลอก แล้วก็ข้างหน้าวางขายบนโต๊ะเลย เออ
แต่ว่ามันก็อยู่ได้นะ
อ๋อ กระเบนเล็ก
หนูกลับบ่ายเนี่ย
หอย
วันนั้นหนูซื้อหนูก็ไม่ได้ไหว้เลยนะ ไหว้ไว้แดดลืมซื้อแล้ว
อ๋อ นี่หอยพร้อมกิน อันนี้หอยอะไรฮะ
หอยมะระหวานค่ะ ชิมได้นะพี่ ชิมเลย ไม่ซื้อไม่เป็นไร
โอ้ยถ้าชิมแล้วไม่ซื้อเขินเด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
โอเคนะ ชิมก่อนนะ
จ้า ชิมก่อนเลยค่ะ
เธอนี่
ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ถูกใจค่อยซื้อพี่ คนเราไม่ว่ากัน
นี่ชิมนะทุกคน แม่ค้าใจดีมากเลย อืม
มันจะหวานกรอบค่ะ
หวานจริงๆ น้ำจิ้มก็หวาน
น้ำจิ้ม
อืม อันนี้ก็หวาน ขายไงฮะ
ชุดละร้อยค่ะ
อืม เอาไหม เอากินก็ได้
อ่ะเธอก็ถือไป
ชิมขนาดนี้ไม่ซื้อก็เดี๋ยวนะคะดูเอา
เออ
ไม่เป็นไรค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เป็นไร
เอา เอาแบบนี้ดีกว่า จะได้กินง่ายหน่อย
ได้ค่ะได้ได้
แยกน้ำจิ้มดีกว่า อันเนี้ยสองอัน หวานจริงๆ หอยหวาน หอยมะระหวาน ปกติมะระมันจะขม หมายถึงมะระอันนั้นนะ อันนี้มะระหวาน
อันนี้เรือยังขึ้นไม่หมดหรือเปล่าคะ
เออเรือกำลังมา
เรือ
ค่ะพี่
อ๋อหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ เขาขึ้นกันกี่โมงฮะ
เขาต้องมาแต่เช้ากว่านี้เนาะใช่ไหม
หกโมงก็ขึ้นถ้าจะ
อ๋อ หกโมง
เออเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันสาย
อ้าว พี่พี่เขา
<chuckles>
อ๋อ ดึงเรือ นั่นอาจจะเป็นลอกดึงเรือทุกคน
ดึงเรือจะกลับบ้านแล้ว
ดึงเรือขึ้นไง เดี๋ยวไม่เอาขึ้นมาก็จะไปแล้ว แต่ก็ขึ้นมาแค่ข้างบนไม่ใกล้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเอาขึ้นแค่หนีน้ำพี่
อ๋อ น้ำขึ้นน้ำลง เดี๋ยวมาเรือไม่อยู่ไปแล้ว
ใช่
ว่ายตามแล้ว เคยมีไหมเป็นออกไปต้องไปตาม
มีค่ะ มี
อืม
เวลาขึ้นแรงๆ
ขอบคุณครับ เอายังไม่จ่ายตังค์ขอบคุณซะแล้ว
เออ อะไรของเธอ
แป๊บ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  ฉันแอบมีตังค์ไว้ เมื่อวานไปแลกตังค์มาแล้ว นี่หนึ่งร้อยบาท
โลสองร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กลัวเป็นไข่เป็นเนื้อจ้ะ
น้องยังว่ายน้ำอยู่เลย
นี่เป็นเนื้อ
โลเท่าไหร่ครับ
นี่โลสองร้อยค่ะ ปูหมดเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม ถูกมากสองร้อยทุกคน
อันนี้ต้องเอาไปนิ่มเอ้ยต้องเอาไปผัดมันเป็นปูนิ่ม
อ่ะผัดใช่ไหม
ตัวนี้
ผัดผงกะหรี่ทอดกระเทียมค่ะจับดูได้อันเนี้ยนิ่ม
อืม สดๆเลย ไม่สดๆเป็นๆเลย
สดกว่านี้เธอต้องไปว่ายน้ำหาเองละ
โลสองร้อยบาทเราลงไปเราก็ไม่คุ้มอ่ะเราซื้อกินเนี่ยนะ อ่า
นี่ปลาหมดละ
เรามาช้านิดนึงนะแต่ก็พอได้ดูบรรยากาศ
มาก
เขาบอกว่าต้องมาหกโมงเลยทุกคน
<laughs>
ตีพูดง่ายว่าตีห้ามารออ่ะเออจะได้
ใช่ใช่
คือใครมาก่อนเลือกก่อนเห็นไหมคือขายหมดแล้วเนี่ยที่เห็นคำความเนี่ย
หมดละกลับบ้านละ ฉันจำได้อยู่ตลาดเนี้ยมันต้องแบบ
เก็บหมด อืม
เช้ามากอ่ะ
เออ
เจ็ดโมงคือสายมากแล้ว
เรามาตลาดวายแล้วอ๋อเอาไปวางรอบเขาเอาไปวางรอบรอบใหม่
อ่า อ่า
อืมเก็บตีสาม
ไปหาใหม่ละ
นี่ไง
ป้าถ้ามีข้างล่างป้าก็จะไม่ขายแล้วนะ
เหมาหมดละ
อ๋อเหมาหมดแล้ว
ไหนเรือลำไหนป้า
หมดนี้ห้าร้อย โอ้โห
จ้ะ
หมดนี้ห้าร้อยถูกมาก มีคนเอาแล้วนะทุกคนนะ
เอาเดิน
นู่นนะคะข้างล่างยังขุดไม่เสร็จค่ะ
อ๋อข้างล่างปวดไปเสร็จไปดูได้ไหมฮะ
เอา
ได้ค่ะ
ไปแอบดูไปแอบดู
สี่ครึ่ง
อะไรสี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่ง
ห้าโล
ฮะ
นี่แน่ลงข้างล่างอะลูก
อ๋อหลายลำ อันนี้เขาออกไปไปวางรอบเหรอฮะ
ม่วงอะไรเนี่ย
ป้า
ได้ยินเหรอ
อันนี้เขาเอาไปวางรอบรอบใหม่แล้วฮะ
ไม่ได้แล้วจ้ะโอ้โหเรา
ไม่ได้แล้ว
ป้าจะเห็นป้าขายไหมอ่ะป้าขายห้าร้อยถ้าเอาหมดป้าก็ให้
อ๋อ ถูกมากมีเจ้าของแล้วนะมีเจ้าของแล้ว
ไม่ทันละ
เออ พวกไปวางใหม่แล้ว หมายใครหมายมัน
แบบของที่หาลูกโล
โอ้เสียงนี่ลั่นทุ่งเลยนะ อันนี้ไปลั่นทะเล นี่เอาไปใหม่ละ ก็ดีนะ คือขึ้นมาขายแล้วไม่วาง เสร็จแล้วประมาณตีสามทุกคนเขาจะไปเขาจะไปเก็บ เขาจะเข้ามาประมาณตีห้าหกโมงเออเก็บประมาณสองชั่วโมง ถ้าพูดถึงเขาขายชั่วโมงเดียวนั่นเนี่ย พี่เคยหอยไหม อันนี้หอยยังไม่สุก หอยสังเล็กปะ
หอยฝาเดียว
อ๋อ
<laughs> อ๋อนี่ไงหอยที่เธอกินหรือเปล่า
มันชื่อหอยอะไรสุดหรอ ฮะ
หอยสามโลร้อย
หอยชิง หอยชิง
ก็ไม่ตายนะ
อันนี้หอยบิด
อ๋อข้างบนมีตำจ้ะ
หอยบิดโลเท่าไหร่ป่ะ
สามโลร้อย
สามโลร้อย
ใช่จ้ะ
โลละสามสิบสามบาท
อืม
ถือว่าถูกมากนะ
หอยหวานไหมคะลูกชิมดูได้
ครับ ได้แล้วจะขอบคุณครับป้า
หิ้วมาเรียบร้อยแล้ว
ขาโลนึงเอาไปโลขายโลเหลือที่โล
อ๋อ
มีปลา มีกุ้งทะเล
กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือตัวเล็ก
ทำไมจ๊ะ
<laughs>
โลฝาปลากิโลเดียว
ครับ
แค่แปดร้อย
อันนี้ฉลามเหรอ
กี้ส่งไอ้กุ้งให้พี่กันที่
เดิน
เนี่ยของพี่นะ เขาบ้านไม่ได้ดูว่าที่การจะมีคุณจ้าหอยจ้าหนู หอยหวานชิมได้ชิมได้นะจ๊ะ
ครับ เออ ส่วนใหญ่เป็นล่อปูเนาะ ปูช่วงนี้เป็นหน้าปูกับหอย โอเค
โทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
หมดแล้วทุกคน ฝั่งนี้ก็นั่งเล่นน้ำได้ฮะ เขาจะมีโซนเล่นน้ำสีเหลืองๆให้เล่นน้ำ
อืม คือช่วงนี้มันอาจจะเป็นฤดูแบบหาปูฝั่งนี้เนาะ
อืม อืมฤดูปู
รู้สึกว่าปูจะหลายอันแล้วก็มีหอย
บางทีเป็นฤดูปู ฤดูหมึกอะไรอย่างเงี้ย เออมันจะแบบมีฤดูของมันอยู่
อ่า ถ้าเจอปูจะไม่เจอหอย ถ้าเจอ เอ้ย จะไม่เจอปลาหมึก
ปลาหมึก เออ
เออกุ้งเมื่อกี้ก็แบบ
ถ้าปลา เล็กๆเราเคยแบบตัว
เล็กๆเอออาจจะไม่ใช่ช่วงของมัน
เราเคยที่แบบฝั่งหัวหินเนาะ
เออ
ตัวใหญ่มาก
เออ
คือโลนึงประมาณแปดร้อยแต่ว่า
ว่าเรือเล็กมันจะเป็นช่วง
ประมาณ แปดตัวโลสิบตัวโลอ่ะ ตัวนึงเกือบขีดอะทุกคน แต่ว่าเนื้อมันหวานมาก เออฝั่งหัวหินถ้าเจอเดี๋ยวพาพาไปไปดู
ๆอืม แล้วก็ เมื่อกี้เราอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่า มันวายละ
ตลาดวาย
เออ
ตลาดวาย
คืออาจจะต้องแบบเช้ากว่านี้จริงๆ
โอวายโอวายโอวาย
เออ เพราะเมื่อกี้อะแบบปูก็สี่โลเขาก็เหมาไปแล้ว
ห้าร้อยบาท
อ่าใช่
สี่โลครึ่งห้าร้อยบาทเออ
สี่โลครึ่งเออ คิดว่าถ้า
หอยบิดก็สามโลร้อยตกโลละสามสามบาทก็ถือว่าถูกฮะเนี่ยนักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆคือเราไม่ทันเราต้องมาแต่เช้าถ้าเราอยากซื้อ
ไม่แล้วมันเป็นเรือเล็ก คือจริงๆอาจจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าเขาแบบ
อ๋อเพราะว่าตอนกลางคืนเราเห็นแบบรถรถเข็นขายพวกปิ้งย่างเยอะ
แต่เช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่
พ่อค้าแม่ค้าอาจจะเหมาไปด้วยก็ได้
ใช่ ใช่แล้วก็แบบพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารอะไรอย่างงี้อีกใช
อืม แล้วก็ร้านอาหารเยอะด้วยนะ อ๋อ่เราก็กลายเป็นตลาดวายไป
อ่าเขาก็จะมาแต่เช้าไง
เออเพราะโซนด้านนี้ร้านอาหารเยอะมากบางคนผมผมผมเดินดูเมื่อคืนก็แอบไปกินมาร้านหนึ่งบอกก่อนก็ได้ร้านปูเป็นผมเดินไปสองโลจากนี้เดินไปฝั่งนู้นคือผมให้เต็มสิบเลยทั้งความสดแล้วก็รสชาติอาหารอร่อยมากฮะอันนี้ไม่ได้ว่าไปรับจ้างรีวิวแล้วนะกินเองจ่ายเองนะแต่อร่อยจริงๆคือ
เออ อ่า แต่เมื่อวานเราไม่ได้ถือกล้องเนาะ
อ่าไม่ได้ถือกล้องก็คือ
เราไม่ได้คิดอะไร คือไปกินจริง
คือหิวแล้วก็เดินไปคิดไปกินจริงๆไม่ได้คิดอะไรเออแต่ก็มีรูปอาหารอยู่อ่าเดี๋ยวสไลด์ขึ้นมาให้ดูว่าเออเรากินไปประมาณพันหกเออมีปลาจาระเม็ดตัวใหญ่หนึ่งซีอิ๊ว
ๆปลาจาระเม็ดตัวใหญ่ เออใหญ่จริงเมื่อวานอะ
แล้วก็หอยผัดเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกผัดกะปิอ่าแต่แนะนำเป็นปลาหมึกผัดกะเพราจะอร่อยกว่ากะปิจะเค็มนิดนึงอ่าแต่ก็อร่อยอยู่แล้วก็หอยนางรมตัวใหญ่หอยนางรมนี่แบบ
หอยนางรม ทำดีอะ
หวานไม่คาวเลย
ตัวใหญ่ล้างดีสะอาดแล้วก
ใช่น่าจะล้างโซดาอย่างดีเพราะบางทีถ้าเราล้างไม่ดีเราจะได้กลิ่นคาวของของของหอยแต่นี่คือมีแต่ความหวานเลยทุกคนหวานของหอยเลย
็สด ก็ อืมไม่ไม่ต้องไปไกลถึงไหนมากินแค่ที่นี่แหละได้อยู่
อ่าเครื่องเคียงให้เยอะมากแล้วก็อะไรอีกที่เรากินเมื่อคืน
แกงส้มกุ้ง
แกงส้มกุ้ง
อันนี้ก็ดี
อ่าแกงส้มกุ้งก็อร่อยโอ้ยแรงรสแรง
ใช้ได้
ไม่ <laughs> เป็นไรก็จะประมาณนี้อร่อยฮะอาจจะมีหลายร้านแต่เราไปเจอร้านที่ดีพอดีเพราะรีวิวเยอะเนาะเออก็เดี๋ยวเราไปดูอาหารโรงแรมที่เราเช่า หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมอาหารเช้าว่าได้กี่อะไรกินบ้างอ่าไปก็ตรงนี้ก็ตรงนี้เนาะคนก็เริ่มมาละก็เล่นได้วันนี้วันที่สิบ สิบเก้า สิบเก้าเมษายนเป็นวันไหลของพัทยาดูซิว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวงานไหลเขาหรือเปล่าตอนเย็นนะวันนี้ก็กินข้าวเช้าเสร็จจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะล้านนั่งเรือไปไปดูเกาะล้านว่าเกาะล้านตอนนี้สงกรานต์เป็นยังไงบ้างเพราะเกาะล้านก็มีงานไหลเหมือนกันนะแต่ว่ามันผ่านมาแล้วแต่เราเดี๋ยวอาจจะไปเช่ามอไซค์บิดที่เกาะล้านกันว่าดูเกาะล้านสวยไหมช่วงนี้โอเคไปไปดูร้านอาหารกันก่อนไปห้องอาหารกันก่อน
ทุกคนตรงนี้เป็นที่เราเดินขึ้นนี่นะ ถ้าเราบางคนบอกว่าเฮ้ยเราซื้อแล้วเราอยากจะนั่งตรงนี้เลยอ่ะ ตรงนี้มีครับนึ่งย่างทอดนะเรียงเลยนะอ่าเดินขึ้นมาตรงข้ามเลย เออรับทำผัดทอดต้มยำมีหมดเลย ค่าทำก็ไม่รู้ว่ากี่บาทอ่า
แต่คิดว่าไม่แพงหรอก
แต่ ไม่แพงเพราะผมเคยถามฝั่งฝั่งประจวบฝั่งโน้นสามสิบบาทห้าสิบบาทอย่างต้มยำห้าสิบบาทรับหนึ่งก็สามสิบบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่นะก็จะประมาณนี้ไม่ได้แพงมากถ้าเราซื้อมาเรามาฝั่งนี้ได้เราก็นั่งตรงนี้ได้ค่านั่งก็ได้ยินแล้วเมื่อวานสามสิบบาทถูกมาก <laughs> ห้าสิบบาทอะไรอย่างงี้พร้อมโต๊ะเอ่อ นั่งทั้งวัน โอเคทุกคน มาได้ซื้อได้